ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนช่อง Lao_Hai Fang ช่องเล็กๆช่องนี้โดยการโอนเงินเข้ามาสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอให้เงินที่ท่านสนับสนุนมานี้ส่งผลให้ท่านนั้นได้กลับคืนมาเป็นร้อยเท่าพันเท่ารวยๆยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะครับขอบคุณจริงๆครับ ขอบอกกล่าวกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าช่อง Lao_Hai Fang ช่องนี้นั้นไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายอเมริกาหรือจีนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่ผมได้ยินได้ฟังได้อ่านบทความต่างๆแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อคนไทยและประเทศชาติของเราจึงได้นำมาเผยแพร่นำมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นเหมือนการเป็นหูเป็นตาให้กับคนไทยและประเทศชาติของเราเพื่อการรู้และเตรียมการรับมือในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างไม่เสียเปรียบ ถ้าถามว่าผมฝักใฝ่ฝ่ายไหนผมขอตอบว่าผมฝักใฝ่อย่างยิ่งคือประเทศไทยครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เท่าชีวิตของผม ในปัจจุบันนี้ประเทศชาติของเรานั้นมีความกดดันมากมายจริงๆที่ถาโถมเข้ามาใส่แต่ก็ดีที่สุดที่มีคนไทยทุกท่านที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้ออกมาช่วยกันปกป้อง เป็นการร่วมแรงร่วมใจที่มีพลังยิ่งที่ช่วยให้ไทยของเราไม่เป็นรองและเอาชนะมาได้ในทุกๆสถานการณ์ วันนี้ฮุนเซนผู้นำเขมรได้มาแผนใหม่ ดังบทความที่ผมจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ครับ เขมรมาแผนสูงโชว์รวยหรือหมดสิ้นปัญญากันแน่ เขมรประกาศออกมาว่าจะยกเลิกการเก็บค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดกีฬาซีเกมส์กับทุกประเทศ ข่าวนี้เมื่อได้ยินแล้วรู้สึกเฉยๆก็พอรู้ว่า สักวันหนึ่งฮุนเซนจะต้องหมดมุกหรือหมดปัญญาที่จะทำภาพพจน์ของตัวเองกับชาวเขมรให้ดูดีขึ้นได้ในสายตาเพื่อนๆในกลุ่มประเทศอาเซียน ความอหังกาและความเย่อหยิ่งของตนเองนั้นที่นึกว่าพี่ใหญ่อย่างจีนที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตนในทุกๆอย่าง ฮุนเซนหลงลืมไปว่าถ้าจะให้จีนมาช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้นก็จะต้องมีใบสัญญาลงนามกันให้เรียบร้อย จีนพร้อมที่จะช่วยเหลือเรื่องเงินทุนทุกๆอย่างแต่ฮุนเซนก็ต้องทำใจยอมรับกับดอกเบี้ยอันมหาโหดของจีนด้วยเช่นกัน และสิ่งที่ฮุนเซนไม่เคยรู้เลยก็คือมหาอำนาจจีนนั้นไม่ได้มีเงินทองมากมายอย่างที่ฮุนเซนเคยมโนภาพเอาไว้เลย และเห็นได้จากประเทศลาวที่เงินลงทุนทั้งหมดนั้นมาจากภาคเอกชนของจีนทั้งสิ้น ยกเว้นการสร้างเขื่อนและรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมจีนกับลาวเท่านั้น ถึงจะเป็นเงินลงทุนของรัฐบาลจีน ปัจจุบันฮุนเซนก็ไม่เคยรู้เลยว่า โครงการอสังหาริมทรัพย์ภายในประเทศของรัฐบาลจีนนั้น ได้ขาดทุนอย่างป่นปี้ และสูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมากกว่า ห้าแสนล้านหยวน และทิ้งโครงการต่างๆให้กลายเป็นตึกร้างมากถึงกว่า ห้าสิบ ล้านโครงการ จากสาเหตุที่รัฐบาลกลางของจีนนั้นขาดเงินทุนสำรองอย่างหนัก และคนจีนในประเทศกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนต้องสูญเสียเงินมัดจำแบบฟรีๆ และไม่มีที่อยู่อาศัยกันอีกด้วย และสิ่งที่ฮุนเซนยังไม่รู้อีกหลายเรื่องของจีน เช่น เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีมหาเศรษฐีจีนเป็นจำนวนมาก ได้หอบเงินเป็นจำนวนมากด้วยเช่นกัน หลบหนีออกนอกประเทศ เพราะเขาไม่มีความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลจีน และพวกมหาเศรษฐีพวกนี้ พร้อมจะนำเงินไปลงทุนในประเทศไหนก็ได้ ที่พวกเขาสามารถอาศัยอยู่ในประเทศนั้นๆได้ตลอดชีวิต และประเทศลาวคือสิ่งที่มหาเศรษฐีจีนเลือกที่จะมาลงทุนมากกว่าที่จะเลือกประเทศเขมร และผมเชื่อมั่นว่าฮุนเซนต้องร้องขอความช่วยเหลือเงินลงทุนจากจีน เพื่อมาสร้างภาพในมหกรรมซีเกมของตนให้ดูยิ่งใหญ่ พร้อมกับวางแผนเคลมมวยไทยและวัฒนธรรมไทยไปด้วยความเย่อหยิ่งจองหอง และผมก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าฮุนเซนต้องได้รับคำตอบจากจีนว่าเงินมีให้แต่ต้องทำสัญญาเงินกู้ให้เรียบร้อย และเชื่อว่าฮุนเซนต้องหงายท้องเมื่อเห็นดอกเบี้ยอันมหาโหดจากจีน เชื่อว่าจีนจะรับปากเขมรว่าจะสร้างทางรถไฟระบบขนส่งทั้งหมดเพื่อเชื่อมไปที่จีนเท่านั้น ไม่ได้มาเสียเวลากับซีเกมบ้าๆของฮุนเซน และคงที่จะไม่จ่ายเงินแบบศูนย์เปล่ากับเขมรแบบฟรีๆด้วย และไม่รับปากว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนจำนวนมากเข้ามาดูซีเกมของเขมรหรือไม่ จีนนั้นมีหน้าที่ทำธุรกิจอย่างเดียว และต้องการผลกำไรมากด้วย และไม่ได้มีองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือประเทศที่ยากจนเหมือนในยุโรปและสหรัฐอเมริกา การไม่เรียกเก็บเงินค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดต่อทุกประเทศในอาเซียน นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าฮุนเซนร่ำรวยอะไรเลย แต่เป็นการวางแผนแบบตื้นๆว่าไม่ขอเก็บเงินค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอด แต่ขอแลกกับอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในกีฬาซีเกมส์จากประเทศต่างๆในอาเซียนแทน และเชื่อว่าฮุนเซนจะขอความเมตตาจากทุกประเทศให้ส่งกรรมการตัดสิน และให้ประเทศนั้นๆ ออกค่าใช้จ่ายเองในเรื่องที่พักและค่าจ้างของผู้ตัดสิน สาเหตุหลักๆก็คือเขมรไม่เคยมีประสบการณ์ในการจัดกีฬาซีเกมและผู้ตัดสินของเขมรนั้นก็มาจากหน่วยงานแบบบ้านๆไม่ใช่มืออาชีพและอาจจะไม่เข้าใจในกฎกติกาของกีฬาสากล และอาจจะทำให้ฮุนเซนและประชาชนชาวเขมรนั้นหน้าแตกยับเยินและได้รับความอับอายไปทั่วอาเซียน นอกจากนี้ฮุนเซนก็คงรับรู้แล้วว่าบัตรเข้าชมพิธีเปิดกีฬาซีเกมส์บัตรขายไม่ออกสักใบ นั่นก็คือไม่มีนักท่องเที่ยวจากประเทศไหนสั่งจองตั๋วเข้ามาชมเลยและอาจจะสื่อให้เห็นภาพในอนาคตว่าซีเกมส์ในครั้งนี้อาจมีแค่นักกีฬากับสตาฟโค้ชของประเทศต่างๆเข้ามาร่วมพิธีการแข่งขันเท่านั้น แต่ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาชมกีฬาซีเกมส์ในเขมรเลย อย่าลืมว่ากีฬาซีเกมส์ก็สร้างเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวได้อย่างมหาศาลเช่นกัน มันก็เลยถูกประกาศออกมาแบบนี้อย่างน้อยก็อาจจะทำให้หลายประเทศได้คลายความตึงเครียดต่อเขมรได้บ้างและอาจจะส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมกีฬาซีเกมส์เพิ่มจำนวนขึ้นได้ เขมรก็คงคิดกันได้แค่นี้แหละและอาจจะเปลี่ยนแปลงคำพูดทุกอย่างได้ตลอดเวลาผีเข้าผีออกเพราะพากันร้อนรนกันไปหมดและเผลอไปเล่นงานประเทศไทยเรื่องมวยไทยและวัฒนธรรมไทยเข้าอย่างจังแม้จะรู้ทั้งรู้ว่าประเทศไทยนั้นมีอิทธิพลทางวัฒนธรรมต่อประเทศอาเซียนและในทั่วโลกมากขนาดไหนทั้งทางเศรษฐกิจและรวมไปถึงความเข้มแข็งทางกองทัพอีกด้วย ฮุนเซนก็แค่มโนว่าจะยืมมือพี่ใหญ่อย่างจีนมาเล่นงานชาวสยามเท่านั้น เชื่อว่าจีนคงไม่ได้มีอำนาจพอในปัจจุบันนี้และก็คงให้ความหวังที่มันลมๆแล้งๆต่อฮุนเซนไปเรื่อยๆ ฮุนเซนควรจะหันมามองไทยในปัจจุบันนี้เสียทีว่าภายในประเทศไทยในขณะนี้นั้นเขากำลังไล่ล่ากลุ่มทุนจีนสีเทาที่สวมบัตรประชาชนปลอมกลุ่มทุนจีนที่เป็นนอมินีที่เข้ามายึดพื้นที่ทำกินของคนไทยขบวนการยาเสพติดและอาชญากรรมทางระบบอิเล็กทรอนิกส์การสื่อสารต่างๆอย่างเคร่งครัด และจะทำการกวาดล้างกลุ่มมาเฟียพวกนี้ให้หมดเกลี้ยง หลังจากเลือกตั้งภายในประเทศจบลงประเทศไทยจะได้รัฐบาลที่มีนโยบายกำจัดยาเสพติดให้สิ้นซากไปจากประเทศไทย และจะปฏิรูปองค์กรตำรวจและข้าราชการขึ้นมาใหม่เพื่อป้องกันการขยายอิทธิพลของจีนและกลุ่มทุนจีนต่างๆที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายทุกอย่างมันจบแล้ว ฮุนเซนที่คิดการไกลและเล่นงานสยามประเทศในช่วงแรกคนไทยทุกคนจะจดจำพฤติกรรมของนายตลอดไป ขอขอบคุณบทความอาจารย์เดชา นฤนาถ